ไม่ต้องร้องไห้หายมึงอดของแฝงให้แดกแล้วหายขาดหน่อหน่อไม้ทุกชนิด เครื่องในสัตว์ทุกชนิด เครื่องในหมูเครื่องในวัวเครื่องในควายเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่ห้ามกินกุ้งน้ำจืดนะบอกแล้วนะ ของหมักของดองทุกชนิด อะไรที่อยู่ในกระป๋องอยู่ในขวดแกทานไม่ได้หมดเลย ยกตัวอย่างปลากระป๋องลิ้นจี่กระป๋องงอกระป๋องลำไยกระป๋อง ปลาร้าปลาส้มปลาบูดูผักเสี้ยนดองหอมดองกระเทียมดองหัวไชเท้าผักกาดดองกลุ่มดองของทะเลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาปลาทูปูเค็มมันกินไม่ได้แล้วผักยอดผักเถาผักเลื้อยผักมีมือผักห่อผักขอกระหล่ำปลีกินไม่ได้ผักคะน้าก็กินไม่ได้ผักบุ้งผักกระเฉดผักกระถินชะอมฟักแฟงแตงไทยตำลึงมะละถั่วฝักยาวสตอบัวฟักทองแตงโมแตงกวาน้ำเต้าถั่วแปบถั่วพูถั่วงอกตระกูลถั่วทุกชนิดถั่วลิสงถั่วเขียวถั่วแดงถั่วเหลืองฉะนั้นน้ำเต้าหู้กินไม่ได้แม้แต่นมแกก็แดกไม่ได้ นมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนมแอรีนโยเกิร์ตยาคูนมเปรี้ยวนมจืดนมหวานและตะซอยว่ากินไม่ได้มาม่าไวไวยำยำขนมปังขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองม้วนนี่ก็ทานไม่ได้มีส่วนผสมของไข่
กินข้าวกับเกลือ
ขนมจีนกินไม่ได้แป้งหมักคอฟฟี่เมทรู้จักใช่ไหมกินไม่ได้มีส่วนผสมของนมแล้วหมายถึงโอวัลตินสำเร็จรูปกาแฟสำเร็จรูปแม้แต่เห็ดแกก็กินไม่ได้เห็ดทุกชนิด เห็ดที่นี้ใช้เชื้อเพาะเอาหมอพูดคำว่าของหมักของดองทุกชนิด เห็ดตัวนี้คือตามท้องไร่ท้องนาไม่มีแล้วใช้เชื้อเพาะเอาของที่ฉันพูดเมื่อกี้เธอฉันไม่ได้เธอเธอกินไม่ได้สักอย่างเดียวแล้วเธอจะหายขาด การันตีว่าหายขาดแต่อย่ากินของพวกนี้ไม่ได้เลยห้ามแตะเด็ดขาด เข้าใจนะปฏิบัตินะจะได้ไม่ต้องร้องไห้จะได้หายอ้าวของกินได้มีไม่ต้องอนาทรร้อนใจปฏิบัติกินตั้งแต่วันนี้เลย เนื้อหมูกินได้ เนื้อวัวเนื้อควายกินไม่ได้กินได้เฉพาะเนื้อหมูหนึ่งนะนะหมอถามผู้ป่วยว่าเครื่องในหมูกินได้ไหม ถามเธอเออเครื่องในสัตว์ทุกชนิดทานไม่ได้บอกพยายามย้ำแกจะได้เข้าใจนะหนึ่งเนื้อหมูกินได้ เนื้อวัวเนื้อควายสองที่กินได้คือปลาเกล็ดน้ำจืดกินได้ทุกปลาของทะเลตัดขาด ไม่ กินไม่ได้เลยนะน้ำเค็ม เข้าใจนะ ปลาเกล็ดน้ำจืดหมายถึงปลาช่อนแล้วนะปลาช่อนปลาหมอปลานิลปลาสลิดปลาตะเพียนกระดีนางโอ้เยอะแยะทานได้สองอย่างแล้วแกจะหายเลยหนึ่งเนื้อหมูก็ปลาเกล็ดน้ำจืดปลาไม่มีเกล็ดน้ำจืดแกอย่าได้แตะกินไม่ได้หมายถึงปลาดุกกินไม่ได้ปลาดุกปลาแขยงปลาสวายปลากดปลาหลดปลาไหลกบเขียดปลาบึกกินไม่ได้กินได้สองอย่างเนื้อหมูก็ปลาเกล็ดผักกินได้สองผักผักกวางตุ้งกับผักกาด ผักอื่นจะไม่ต้องกินเลยกินไม่ได้ ผักกวางตุ้งกับผักกาดรู้จักนะหนึ่งเนื้อหมูก็ปลาเกล็ดพยายามย้ำแกจะได้หายหนึ่งเนื้อหมูปลาเกล็ดเดี๋ยวคืนนี้แกนอนสบายไม่ปวดเลยแต่ต้องกินแค่เนื้อหมูก็ปลาเกล็ดน้ำจืดนะผักกวางตุ้งกับผักกาด ยกเว้นที่กินได้ต้นหอมผักชีใบตั้งโอกินได้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็